ไปแล้วก็ใช่มาแล้วมาแล้วมันเปลี่ยนแล้วโอ้สวยอันนี้นะสอดสอดสอดไวๆไวๆช่วยครับบาดนี้ช่วยแล้วก็เดิน

มันยังอีกแล้วมันยังแมันไปไปไปมันสับกลมกลมหน้ามันสักลมกลมหน้าเอ้ยยอยสกลมกลมหน่อบ่เออตามมาเลยนี่ตามมาเลยเป็นเพื่อนกันเด้อจจ้มาแล้วมันตามมาแล้วจักยยานมันขึ้นมาแล้วที้ยาเสหย่งว่า นำก้นมาเห็นไหโอ้มันเป็นเพื่อนกันมันเป็นไับกนมากยกับโบักทายนออย่ากันตามหอมนเว้ยเรุกนากกัรนังกันโทรศัพท์เลยตาโเออมันพ่อขี้สกตร์มันมันกับุกขี้บุใจฉ่ำมันจะอ๊ะอะไก็เกิดบปติเหตุอลมาดีนะสู้กับปาบุกีลูเปนะเอาเอเอาเอ้เดีเเอาเาไจาดีนะไงกาดีนะโอ้ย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 โอยอ้ยยย

โว้ยไม่ไหวแล้วดกนคือล้วขึ้นบว่ไแดงแ่นแล้วพยาามเล้าเยเอามอย่างะคร้งนี้วรั้งตันค้งตันนี่ยังวะโบนัวะเจสโบนัอุ้ยแล้วคนนี้ตามมาสโบนัทไปไปไมาเร็วลนี่ิบชิไม่ิบ